คุณนภารัตน์อิ่มรัง บอกทุกแท้หนอชีวิต โอ้ อุทานออกมาอย่างนี้เลยเนาะ คุณนภารัตน์ คุณฟ้าแก้วเนี่ย นภากับฟ้ารัตน์ก็แก้ว อิ่มรัง อุทานมาทุกแท้หนอชีวิต คนที่สามารถมีความรู้สึกในตนเองได้ว่า มันเป็นทุกข์ คนนั้นเริ่มดีละ อ่านอาการที่ รู้สึกทุกข์นี่ให้ได้ นะ ทุกข์นี่จริงๆพระพุทธเจ้าตรัสเลยนะว่าเป็น อริยสัจ แต่ถ้าสุขนี่ท่านตรัสว่าเป็น สุขาลิกะ สุขนี่มันเป็นเท็จ ถ้าทุกข์นี่มันเป็น สุดยอดสัจจะ อริยสัจ สัจจะของผู้ประเสริฐสัจจะของผู้ฉลาด ที่สามารถโลกรู้ว่ามันเป็นทุกข์นะ ดีพยายามติดตามเมื่อคุณเอง อุทานและรู้สึกอย่างนี้ติดตามรายการ ติดตามพวกเราเนี่ยแหละชาวอโศกเนี่ย ติดตามธรรมะพวกเราเนี่ยดีๆนะจะช่วยได้เยอะ